สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction นะครับ MV Panorama ของ IZ*ONE นะครับก็เป็นการ reaction ครั้งแรกของผมนะครับในรอบ 2 ปีเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นอย่างไรลองไปชมกันได้เลยนะครับ โอเค let's go let's go เซตสวยฮะ
바람 그대 찾아온 작은 기억 귓가에 퍼지는 깊은 울림 Ring my bell 아름다운 내 맘들 한가득 담아서 조금씩 그는 잊을 거야.
โห
너와 나 손끝이 될 때 eyes on me 내 맘이 들린다면 더 크게 외쳐줘. 조용히 시작된 한 편의 드라마야
ต้องบอกว่ายูจินอ่ะสวยมากเลยในคำนี้ฮะตั้งแต่ teaser แล้ว ต่อไปจะมาแล้วต่อไปจะมาแล้ว เมนนะฮะน้องเยน
두 눈을 감고 느껴봐 이 순간
ขนลุกมากตอนนี้ ตื่นเต้น นี่ขนาดฟังแล้วเนี่ย ซีนเด็ดนะฮะท่าเต้นนี้ตั้งแต่ teaser แล้วเหมือนกัน
아쉬움 남지 않게 내게 전부 보여줘. 빛으로 물든 지금 영원해. 너의 꿈에 데려가줘 Take on me.
ชอบท่าใส่คอน้องเยนมากเลยอะดูหลายรอบมากแล้วก่อนหน้านี้
다담아 될 거야. 너무나 특별했어. 네 눈속에 반짝이는 starlight. 다시 한번 지나가는
ท่อน pre-chorus นี้ก็เพราะ
풍경 못다한 우리 이야기 꿈일까 싶어 멈추지 않게
มีใครเห็นน้องก้าวเฮวอนยัง <laughs> เหมือนยังไม่เห็น
Panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서
ยูจินสุดยอดมากคำนี้ต้องยอมให้น้องเขาเลยอะ
너와 나 맘속에 영원히 피어날 찬란한 이 순간 Like a panorama 끝도 없이 두근대 내 맘 변하지 않아
เซตเยอะอยู่นะเขาเนี้ย
너에게만 보여줄게 끝도 없는 판타지야 내 맘 휘 감아 파노라마
อ๋อเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องก้าว
바 라봐줘 언제나 하나 될 우리 처음 만난 그 순간처럼 가슴이 두근대. 우리 끝없이 연결돼 있는 걸 이제 같이
ร้องไห้ด้วย
깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어. 눈부신 starlight 너와 나 그 맘속에 영원히 피어나.
ท่าเหมือนคอ
하늘 넘어 날아가. 온 세상에 이 목소리 퍼지게.
เพลง IZ*ONE ต้องมีแบบคอรัสรอบสุดท้ายอ่ะเหมือนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะทุกครั้งเลย เยี่ยมเยี่ยมก็จบไปกันแล้วนะครับกับ reaction นะครับเพลง Panorama นะครับของ IZ*ONE นะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมก็คือต้องบอกว่าชอบ MV ตัวนี้มากนะฮะก็ดีกว่า Secret Story of Swan น้องหงอย่างแน่นอนนะครับตอนนั้นรู้สึกว่า CG จะทุนต่ำไม่ใช่ทุนต่ำสิจะบอกว่าทำงานกันเหมือนไม่เสร็จดีไปนิดนึงนะครับแต่คราวนี้ดูเหมือนตั้งใจทำนะครับตั้งแต่ นอกจาก CG ที่ดูเนียนขึ้นแล้วเนี่ย set piece ต่างๆผมรู้สึกว่า ดีไซน์มาอย่างดีมากขึ้นนะครับชุด costume น้องๆก็ดูไม่ได้แกล้งน้องกันเท่าไหร่นะครับดูแบบว่ามีความหรูหราไปหมดดูเทียบชั้นได้กับประมาณ Fiesta ครับผม Fiesta อาจจะยังชอบ Fiesta มากกว่านิดนึงแต่ที่ดูตอนนี้แต่ว่าดูครั้งต่อๆไปเนี่ยอาจจะชอบเพลง Panorama มากกว่าก็ได้นะตอนนี้ยังบอกไม่ได้เหมือนกันต้องดูอีกหลายๆรอบนะฮะแต่ member ทุกคน airtime ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะก็อย่างฮิโตมิเนี่ยที่ก่อนๆจะมีซีนน้อยฮิโตมินาโกะนะนาโกะก็ได้เปิดเลยคราวนี้ฮิโตมิก็ได้มีซีนร้องไห้ด้วยนะฮะแล้วก็น้องเยนนะครับ main ของผมที่ปกติก็มีซีนน้อยเหมือนกันนะครับเคยมี MV แบบ close up แค่1วิก็เคยมีมาแล้วแต่คราวนี้น้องเยนก็ได้เด่นนะครับสมใจผมนะฮะผมก็ ในความที่เป็น main ก็เลยรู้สึกลำเอียงรู้สึกคราวนี้น้องได้โชว์เยอะนะฮะดีเลยนะฮะ อีกคนหนึ่งที่ดีมากเลยคือยูจินแบบว่าสวยมากสวยตั้งแต่ teaser แล้วแล้วก็ซีนเล่าผลของแชยอนนะครับคือว่าดีเลยนะครับมีแต่แบบคือมันทำออกมาลงตัวไปหมดเลย member ทุกคนดูไม่หายไปอ่ะแม้แต่เฮเยวอนก็ตอนแรกก็ออกมาแล้วนิดนึงนะฮะแล้วมีตอนท้ายอีกนิดนึงนะฮะก็คือน้องยังอยู่ทั่ว MV ไม่ได้แบบผมมาแวบๆแล้วจากไปเหมือน MV ครั้งก่อนๆนะฮะก็คราวนี้ถือว่าเป็นการ comeback ที่ดีนะฮะแล้วก็คาดหวังเลยว่าเดี๋ยวจะดู การแสดงสดด้วยนะต่อจากนี้เป็นอย่างไรต่อไปนะก็ไว้มาติดตามด้วยกันนะครับสำหรับ reaction คราวนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะลองทำวิดีโอคลิป reaction ครั้งต่อๆไปเพิ่มขึ้นนะฮะก็จะลองทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
파노라마 바라봐줘 언제나 하나 될 우리 처음 만난 그 순간처럼 가슴이 두근대 우리.